ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่ผมสายดำนกเขาใหญ่ คลิปนี้ EP นี้ จะเป็นการเปิด ตัวนกต่อตัวใหม่นะครับผม นี่ครับผม นกต่อตัวใหม่นะครับ ซึ่งนกต่อตัวเนี้ย เป็นนกเสียงกลางลงมาเล็ก คาลมเรียกคำคูคำแล้วก็มีขัดมีหนุน มีคูลอยนะครับผม คูลอยคูยาวๆขาลมถือว่า ผ่านกลางออก ดีเลยแล้วครับผม ซึ่งนกตัวเนี้ย เป็นนกที่ผม ได้มาจากพี่เพชร ชุมพรนะครับผม ซึ่งแกเป็นทหารอยู่แล้วแกนกตัวเนี้ยแกเอามาจาก คนแก่เป็นนก มือหนึ่ง ของคนที่อยู่แถวระยองชลบุรีนะครับผมเป็นนกเบอร์หนึ่งของเขาเลยของคนแก่แล้วแกอายุมากแล้วครับผมแล้วพี่เพชรแกก็เอามา แล้วทีนี้ผมก็ตามหานกต่อตัวใหม่ ก็เลยลองเอามา ลองเล่นดูนะครับผมซึ่งนกตัวเนี้ย เป็นนกต่อ แล้วที่สำคัญคือเป็นเทพนม ยกปีกนะครับผมเทพนมขาลมด้วยครับผมนกตัวนี้ ซึ่งจากที่ผมเอามาที่บ้านวันแรกนะครับ โอ้โห สู้ไก่มหาเทพนี่ แบบโอ้โหไม่ยอมนะครับเปิดคาลมแบบ สุดๆกลางคืนเปิดไฟไม่ได้ครับคูอย่างเดียวเรียกคำคูคำเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยครับนกตัวนี้ครับ ซึ่งหลังจากที่ผมเอามา1 อาทิตย์นะครับผม ได้เอาไปเทส นกป่าแถวบ้านนะครับ แถวบ้านแล้วก็ เก็บแต้มมาได้1 แต้มเป็นไม้แรกเลย แต่เจอนกถือว่า ยังไม่เหนียวเท่าไหร่ครับผม ซึ่ง ลองเทสไป2 ไม้นะครับผมแถวบ้าน เกี่ยวปุ๊บขันปั๊บปากเบามาก แต่เขายังไม่เจอ นกเหนียวแล้วก็วงในเนี่ย ยังไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผม แต่จากสไตล์การเล่นนะครับผมโดยที่เทสไป2 ไม้เนี่ย บอกก่อนเลยว่าเสียงเขาเนี่ยจะอยู่ระดับไอ้2นะครับผมเสียงกลางลงมาเล็ก แล้วก็ มีคารม แล้วก็เวลานกป่าเข้านะครับเขาจะเรียกอ่อยๆเสียงแผ่วๆแล้วมีกีบปีกปักธรณีนะครับผม ซึ่งนกตัวนี้ถือว่าปากเบามากครับนี่ครับ ที่แล้วก็ ตอนที่เป็นเทพนมเนี่ยมีคลิปให้ดูอยู่นะครับผมแล้วก็เขาก็ยกปีกสองข้างอ่ะอยู่ที่บ้านครับครูสู้กับนกป่านกต่อตัวอื่นนะครับผมนกในบ้านเนี่ยแล้วก็ครูให้เห็นแล้วครับผมว่ายกปีก นี่ครับ นี่ นกถือว่าใช้ได้ครับผมหางไม่ได้ตัดนะครับผมหางยาว ยับนิดหน่อยแต่พอเขาเข้ากรงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เก็บหางเรียบร้อยครับผม ซึ่งเดี๋ยว ต่อไปจะต้องเอาไปเทสป่าสูงเมืองกาญนะครับผมว่าเขาจะเล่นหรือเปล่าแต่ จากการสอบถามนะครับผมนกตัวเนี้ยเคยเล่นแถวระยองชลบุรีเนี่ยก็เคยเล่นภูเขาอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนในสอประเสริฐหรือเปล่าสอประเสริฐก็เคยเล่นภูเขาทางภาคอีสานมาแล้วแต่พอเจอภูเขาเมืองกาญไม่เล่นนะครับผม เดี๋ยว เอามาลองที่ทองผาภูมินะครับเพราะว่าทองผาภูมิเนี่ยเป็นภูเขาสูง เป็นภูเขาสูงหลายลูก เป็นเนินเขาป่าทึบต้นไม้เยอะ คือถ้าเล่น ที่ทองผาภูมิได้ก็คือป่าราบหรือภูเขาต่ำๆเนี่ยไม่น่ามีปัญหาครับที่ศรีสวัสดิ์ ไซโยกอะไรพวกเนี้ยพวกหนองปือหรือว่าบ่อพลอยหรืออะไรอันอื่นนะครับผม ถ้าทองผาภูมิเล่นเนี่ยไม่น่ามีปัญหาครับผมถ้าเขาเล่น ซึ่ง เดี๋ยวมารอดูวงในกันครับผม ว่านกตัวเนี้ย จะตายการเล่นนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเทสที่ทองผาภูมินะครับผม แต่ที่รู้ๆวงนอกเนี่ย ปากเบาครับ เกี่ยวเป็นขันเลยแหละ สไตล์การเล่นนี่บอกเลยครับว่า เหมือนในสองเป๊ะ น้ำเสียงการเล่นนี่ จนคิดว่าเป็นนกตัวเดียวกันครับผม นี่ครับ นี่เสียงของเขานะครับผม นี่ครับเสียงของเขา เดี๋ยวมาดูกันครับผม ว่าจะผ่านการเทสที่ทองผาภูมิ จะผ่านหรือเปล่านะครับผมซึ่งนกตัวนี้เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเป็นเจ้าสามนะครับผม คู่กับเจ้าสองเดี๋ยวมาดูกันครับผม ว่าจะผ่าน การเล่นป่าสูงเมืองกาญได้หรือเปล่านะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาร่วม ลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันครับผมจะเป็นนกต่อคู่ไก่คู่ไก่สองได้หรือเปล่า นี่ครับ ซึ่งจะเป็นการเทสที่ทองผาภูมิเป็นครั้งแรก จะเก็บแต้มหมายป่าภูเขาสูง ได้หรือเปล่านะครับผม ต้องเจอป่าสูงเมืองกาญครับผม เพราะว่าเจอประสบการณ์กับเจ้าสอประเสริฐมา นกค่าตัว10,000แล้ว ไม่ work ครับไม่เล่น เก่งภูเขา แถวอีสานนะครับผม ป่าต้นไม้ ป่าล่างเงี้ย แต่พอเจอภูเขาเมืองกาญเนี่ยไม่เล่นสักแอะเลย แต่นกตัวนี้ ดูจากสภาพนะครับ ถือว่าเจนเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเบาไม้ด้วย เก็บแต้มมา1แต้มแถวบ้านนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผมเจอนกป่าเมืองกาญเหนียวๆ ขาลมดีๆเนี่ย จะวงในเนี่ย จะสู้นกป่าเมืองกาญได้หรือเปล่าต้องรอลุ้นวงในครับจะทำได้เหนียวขนาดไหน นี่ครับ เดี๋ยวยังไง EP หน้า ได้เจอแน่นอนครับ กับการเทสนกต่อตัวใหม่ครับเทพนมคารม นกตัวนี้เป็นนกหลิวเฟืองนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับผมมารอฟังคารมของเขานะครับผมว่าจะโหด จะสุดยอดขนาดไหนนะครับผม เจอกันแน่ครับ EP หน้าเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ EP นี้ ผมกับเจ้าสามต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ EP หน้ากับการ เทสนกต่อตัวใหม่นะครับผมเทพนมคารม ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยรู้แล้ว ไอ้นั่นไอ้นี่นี่ว่า ไอ้พุทโธ นี่เอาไอ้นี่ไปเนี่ย เยอะว่ะ